ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.ภิญโญ รัตนาพันธ์นะครับ ผมเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับซึ่งน่าภาคภูมิใจมากนะครับ ก็หนังสือเรื่อง 25 กลยุทธ์สามก๊กนะครับชีวิตก้าวหน้าด้วย 25 กลยุทธ์สามก๊กตอนนี้ผมได้มีโอกาสออกคลิปเพิ่มนะครับที่ ผมไปเจออะไรดีๆในสามก๊กเยอะแยะเลยนะครับซึ่ง ถ้าเทียบกับทฤษฎีสมัยใหม่นี่น่าทึ่งมากนะครับ ก็วันนี้ผมมานำเสนอเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของ tipping point นะครับจะสั้นๆนะครับถ้าใครมีใครเข้ามาก็จะชวนคุยด้วยถ้าไม่มีเราก็คุยไปเรื่อยๆครับเราคุยไปหลายตอนละนะครับตอนนี้ผมอยากคุยถึงประเด็นหนึ่งครับของ ส่วนมีคนเข้ามาละหนิงสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี สบายดีนะครับ ทุกท่าน สวัสดีหนิงสบายดีนะครับสมิธครับ <laughs> สวัสดีคุณสมิธ ถ้าคุยสามารถคุยได้เลยนะครับ <laughs> คุณสมิธครับวันนี้ เดี๋ยวรอหนิงเข้ามา ครับก็ทุกท่านครับ ก็ แซนดี้สวัสดีแซนดี้ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆละนะครับ หนิงกำลังจอยเข้ามาสวัสดีครับคุณแซนดี้
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับคุณหนิงเดี๋ยวรอนิดนึงครับเดี๋ยวตามธรรมเนียมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่ผมไปค้นพบมาเนาะช่วงนี้ผมจริงๆผมแซนดี้และคุณสมิธครับแล้วก็ ท่านผู้ชมผมเองจะออกมาแชร์ความรู้นะครับถือว่าเป็น serious hobby ผมที่ผมไปอ่านมาแล้วบางทีผมมีแรงบันดาลใจอะไรอยากเขียนมา วันนี้ก็มา2เล่มครับเป็นเรื่อง สามนามานุกรมสามก๊กแล้วก็ Tipping Point นะครับก็นิดหนึ่งช่วงนี้ผมก็แต่งหนังสือมาเล่มหนึ่งซึ่งเรื่อง25กลยุทธ์พัฒนาตัวเองจากสามก๊กเนี่ยแต่มันก็มีตัวอื่นที่น่าสนใจครับคุณซันดี้คุณสมิธนะครับ ก็ช่วงนี้ผมมาอ่าน ผมอ่านมาหลายตอน <laughs> อ่านเยอะพอสมควรแต่ว่า ช่วงนี้ก็มาลงลึกเกี่ยวกับว่าเชิงประวัติศาสตร์จริงๆด้วยนะครับ ก็ได้มุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ ผมก็ยังอ่านถึงโจโฉอยู่เนาะ ก็โจโฉนี่ทำอะไรยากมากนะครับเรียกว่า คือถ้าผู้นำในสามก๊กเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนอย่างนี้ครับเขาเรียกวงจรซิซิฟัสนะครับ คือตอนแรกเราจะพยายามทำงานหนักเนี่ยแต่มันเกิดโมเมนตัมน้อยมากนะครับคล้ายๆบอกเหมือนซิซิฟัสเป็นคล้ายๆเทพประกรณกรรมกรีกที่ว่าพยายามเข็นอะไรขึ้นภูเขาแล้วก็มันก็หล่นมาอีกนะครับเป็นเหมือนความพยายามแต่ก็ไม่สำเร็จทักทีแต่ว่ามันก็มีจุดหนึ่งที่พลิกผันที่ว่าอยู่ดีคนที่พยายามอะไรแล้วมันไม่ค่อยสำเร็จสักทีเนี่ยเริ่มพลิกนะฮะแล้วก็เอาชนะได้นะครับแล้วก็ เริ่มเกิดโมเมนตัมถ้าเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นโจโฉเล่าปี่ซุนกวนช่วงแรกเนี่ยก็จะลำบากหน่อยคือทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ แต่อยู่ดีมันก็สำเร็จนะฮะเป็นโมเมนตัมนะครับเล่าปี่ก็เริ่มจาก3คนโจโฉนี่ติดลบเริ่มจาก2คนด้วยซ้ำแต่ตอนทำอะไรก็ยากเป็นฆาตกรช่วงแรกแต่ตอนหลังเอาชนะได้หมดเป็นโมเมนตัมและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเป็นจุดตัดสินครับพลิกผันเขาเรียกว่าจุด tipping point ฮะจุดพลิกผันแล้วมาจากอะไรครับผมก็ค่อยๆดูประวัติศาสตร์นะครับก็ ไปเจออันหนึ่งน่าสนใจอย่างซุนฮกนะครับ ซุนฮกเนี่ยเป็นกุนซือคนหนึ่งที่เริ่มต้นสร้างตัวมากับโจโฉเนี่ยต้น ซุนฮกเนี่ยเป็นสุดยอด กุนซือคนหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ โจโฉ เอาชนะอ้วนเสี้ยวได้นะร่วมกับ หลายๆคนนะฮะซุนฮกนี่ผมบางทีผมอ่านมันก็จำกลยุทธ์ไม่ได้หมดนะครับแต่ผมอ่านประเด็นหนึ่งว่าผมเจอคำคำหนึ่งว่าซุนฮกเนี่ยนอกจากออกทุนให้โจโฉช่วงแรกแล้วยังเป็นคนที่ แนะนำกุนซือดีๆให้โจโฉอีกนับสิบรวมทั้งกุยแก่ซึ่งทำให้โจโฉเนี่ยเอาชนะสามารถรวมภาคเหนือได้นะครับ คราวนี้ ผมจะไม่คุยประวัติซุนฮกมากแต่ผมเชื่อว่าตั้งแต่ซุนฮกเข้ามาเป็นที่ปรึกษาโจโฉและแนะนำคนเจ๋งๆอย่างกุยแก่เข้ามาและอีกนับสิบเนี่ย ผมเริ่มเห็นจุดพลิกผันของโจโฉครับเขาเรียกว่า Sisyphus effect ก็คือว่า คือทำอะไรมันก็ยากแต่อยู่ดีๆมันก็ง่ายขึ้น <laughs> อยู่ดีๆก็ง่ายขึ้นเป็นโมเมนตัมแล้วก็สำเร็จ นะครับ เขาบอกว่าจุด tipping point อ่ะมันมาจากคนฮะ นะฮะแล้วคนอย่างซุนฮกเนี่ยเป็นคนประเภทหนึ่งเขาบอกว่าถ้าในหนังสือ The Tipping Point เนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะทำให้เกิดจุดพลิกผันเนี่ยมันมีอยู่3ประเภทนะฮะเขาเรียกว่าพวกแรกเขาเรียกว่า connectors เป็นคนที่ know everyone รู้จักคนเยอะไปหมดมี social connection เยอะแล้วก็ make friend easily กลุ่มที่2 maven เป็นคนที่รู้ลึกรู้ใดเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วย มีความเข้าใจอะไรบางเรื่องอย่างลึกซึ้งนะครับคล้ายๆเป็น maven เป็น beyond ผู้เชี่ยวชาญนะคือยิ่งกว่าเชี่ยวชาญเป็น นะฮะสุดท้ายเป็น people sell people เป็น know how to sell นะครับถ้าคุณดูในสามก๊กเนี่ยคุณจะค้นพบว่า3คนนี้มีบทบาทมากนะครับผมจะพูดถึงซุนฮกคนเดียวซุนฮกเนี่ยพอบอกว่า know everyone นะ make social connection make friend easily เนี่ย ผมรู้สึกว่าซุนฮกเนี่ยมีความเป็น connector connector เป็นคนที่เชื่อมโยงคนเก่งเขาจะรู้จักคนจำนวนมหาศาลความที่ว่าความเขารู้จักจำนวนมหาศาลแล้วรู้สึกลึกซึ้งด้วย รู้จักนิสัยความสามารถนะครับ คนอย่างซุนฮกเนี่ย connector ในภาคธุรกิจเนี่ยปัจจุบันก็มีจริงนะครับมีเยอะเลยแล้วก็เขาบอกว่าเอาง่ายๆเนี่ยถ้าคุณเจอ connector หนึ่งคนนะบางที คุณสบายเลยครับเพราะว่าในมือเขาจะมีคนเก่งจำนวนมหาศาลนะฮะที่อยู่รอบตัวแล้ว คุณแค่ถามเนี่ยเขาแนะนำได้เลยนะครับแล้วก็ทำให้คุณไม่ต้องไปทำอะไรยากๆคุณสามารถพลิกผันสถานการณ์ผมยกตัวอย่างนะครับลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะครับก็มีความเป็น connector ในตัวเนี่ยแล้วก็รู้จักคนเยอะ เป็นพยาบาลแล้วมีวันหนึ่งนะครับก็แกไปบ่นนะครับแกก็เจอความยากเรื่องนึงคือว่าอยากได้ตึกโรงพยาบาลมันเก่าเป็นโรงพยาบาลอำเภอแต่ว่าของงบยากแกอยากได้ตึกฉุกเฉินเพราะฉะนั้นขอทุนก็ขอยากจริงไหมเขาเรียก Sisyphus effect ก็คือว่า ทำงานยากและเกิดโมเมนตัมยากแต่มีวันหนึ่งแกไปเจอคนไข้ครับ คนไข้คนหนึ่งซึ่งเป็นมีบุคลิก connector รู้จักคนเยอะสร้างความสัมพันธ์เก่งอย่างเงี้ย มี connection เยอะมากแกก็ไปบ่นกับคนไข้คนนี้ปรากฏว่าคนไข้คนนี้เป็นคนที่สามารถสร้างกฐินเขาเรียกว่าเป็นสร้างเจดีย์มาแล้วอ่ะเป็นเจ้าแม่แห่งการทอดกฐินผ้าป่าที่สุดพอไปคุยปัญหาปรากฏว่า connector คนนี้เป็นคนระดมทุนเองไปสร้างกฐินกองพัดกฐินผ้าป่ามาแล้วก็ทอดแล้วก็สร้างตึกฉุกเฉินมูลค่า32 ล้านให้โรงพยาบาลได้นี่เกิดเหตุการณ์หลายปีแล้วอันนี้เรียกว่า connector เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จัก connector หนึ่งคนอะอะไรที่ยากเขาเรียกว่า Sisyphus accept Sisyphus accept ก็มัน ทำไปก็ติดลบทำไปก็ยากมันจะพลิกผันเป็น snowball effect คือยิ่งทำยิ่งง่ายนะครับ ก็ซุนฮกเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโจโฉนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งถ้าเป็นเล่าปี่เนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าเป็นเล่าปี่นี่สุมาเต็กโซนะฮะที่เป็นคนแนะนำบางทองและขงเบ้งให้นะครับนี่แหละครับพลิกจากยากเป็นง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมรู้จัก connector ถ้าผมจะอธิบายให้ชัดผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะที่เป็น connector ที่ผมมักพึ่งพาบริการเสมอ นะครับ ก็สมัยก่อนจะไปบวชวัดหลวงพ่อกล้วยเนี่ย เวลาผมมีปัญหาอะไรผมจะโทรปรึกษาเพราะว่าเขาคนที่นั่นรู้ว่าผมเป็นอาจารย์บีรู้จักคนเยอะแต่ผมก็ไม่ได้คนท้องเก่งของแก่นเนาะคราวนี้ก็เวลาแม่ชีมีปัญหาเช่นอยากได้คนเขียนภาษาจีนสวยๆอย่างเงี้ย ผมไม่ไปทำเอง <laughs> เสียเวลานะครับตายครับซิซิฟัสแปลว่าทำยังไงก็ทำไม่ได้ นะครับผมโทรไปถามเพื่อนคนหนึ่งที่เป็น connector เลยคนนี้รู้จักคนทั้งเมืองเลยมี connection เยอะชอบแนะนำแล้วก็ make friend easily แล้วรู้จักคนเป็นตนไปหมด นะครับมีประวัติว่าถ้าชาท่อประปาแตกถามคนนี้ได้เบอร์ มาเสมออย่างเงี้ยมักจะเป็นคนมีฝีมือด้วยก็เลยได้ไปถามเฮ้ย my friend ช่วยบอกหน่อยสิเพื่อน ใครที่สามารถเขียนภาษาจีนได้จบแล้วแป๊บเดียว20นาทีคุยกันได้เลยนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งมาแล้ว เขาก็รู้จักคนนะอีกกรณีหนึ่งพระ เจอหลวงพี่บอกว่าพระมีเจอพระ เป็นเณรเด็กสมาธิสั้นมาอยู่ที่วัดแกวิ่งวันๆเลยเป็นเณรทำไงดีรู้จักหมอที่รักษาโรคสมาธิสั้นไหมผมก็โทรไปหาเพื่อนคนเดียวกันนะรู้จักครับ นะครับรู้จักเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจของ connector นะครับเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนจากเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายได้ครับมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมค้นหา connector ในชีวิตของท่านนะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะบรรยายเรื่อง Maven Sales People เพิ่มนะ ถ้า Maven จะรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าเพิ่มก็ได้นะครับจริงๆก็ทำให้ง่ายด้วยนะครับ Maven เนี่ย เป็นคนที่รู้ลึกเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเช่นที่ลูกศิษย์ผมอยู่สหพัฒน์แล้วก็มีปัญหาว่า Excel พังอย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าทำคลังสินค้าเนี่ยประมาณ 2-3 แสนชิ้นเนี่ยซึ่งใช้เวลา 4 วันครึ่ง 3 วันครึ่งก็ไม่จบมันใช้ Excel ก็เลยยกมือถามว่าสหพัฒน์มีใครมี Maven ไหม นะครับคือคนที่เชี่ยวชาญและ Excel สดๆแล้วก็ enjoy ที่จะช่วยคนอื่นนะแล้วก็ รักสิ่งที่เขาทำด้วยเข้าเงื่อนไขเป๊ะเลยนะครับ เขาส่งมาปรากฏว่าก็เด็กคนนี้ก็แนะนำให้พี่ลูกศิษย์ผมเนี่ยใช้ Excel ให้เป็นก็ใช้ Pivot Table อะฮะ ก็จากเศษ3วันครึ่งหรือครึ่งวันเลยอำนาจของ Maven เนี่ยฮะเปลี่ยนเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย สุดท้ายเป็น Sales People ครับ Know how to sell อย่าลืมครับอยากทำอะไรสำเร็จ คุณต้องรู้คนที่รู้จากวิธีการขายของ แล้วก็ รักวิธีการขายด้วย นะครับ ซึ่งในสามก๊กก็จะมีตัวอย่าง ซึ่งเดี๋ยววันหลังผมมาเล่าตัวอย่างให้ฟัง แต่วันนี้ถ้ายกตัวอย่างจริง Sales People เนี่ย ยกตัวอย่างลูกศิษย์ผมเนี่ย เขาไปขายสินค้าชนิดหนึ่งที่บริษัทแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าไปเจอพนักงานที่เป็นซี้กันนะครับ ปรากฏว่าเขาไปทำขายพวกหม้อไฟฟ้าอะไรสักอย่างหม้ออะไรสักอย่างเนี่ยปรากฏมีพนักงานคนหนึ่ง ไปทำป้ายเชิญชวนมาเองนะฮะปรากฏว่าคือช่วยทำป้ายเชิญชวนอะแล้วมันออกมาดึงดูดแล้วปรากฏว่ามีคน มาซื้อของเขาเต็มเลยประมาณนี้เขาเรียกว่า know how to sell นะครับ แล้วถ้าคุณเจอคน know how to sell เนี่ย บางทีมันพลิกผันสถานการณ์นะครับ รู้วิธีการขายของ เหมือนค่ายมวยแห่งหนึ่งนะครับ แทนที่จะโฆษณาว่ามา ชกมวยสุขภาพดีเขาโฆษณาว่าไงฮะ อันนี้ขอขำๆนะฮะ7วิธีเตะผู้ชายให้หลับคาตีนนะ ปรากฏว่าผู้หญิงชอบมากเลย เห็นไหมครับนี่มันพลิกผันสถานการณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากจะบอกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยอยากเปลี่ยนเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายอย่าลืมคบหาคนที่ไม่ธรรมดา ผมจะเรียกว่าคนไม่ธรรมดา3คน ซึ่งโจโฉก็สำเร็จมาละด้วยการคบกับ connector ถ้าย้อนกลับไป connector นิสัยยังไงนะครับ ผมสังเกตซุนฮกเนี่ยเขาไป spot ทำงานกับอ้วนเซี่ยวเขาจะดูใครเก่งไม่เก่งอยู่รอบตัวก็ไปเจอกุยแก่เนี่ย นะครับ ก็ตอนหลังก็ดึงมาช่วย คนรอบตัวคุณอ่ะ10คนมันจะมีเก่งสักคน2คน มันก็เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอ่ะเป็นเถ้าแก่เถ้าแก่น้อยร้อยพันล้านอ่ะ อายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเวลาเขาเจอใครก็จะนั่งดูนะครับเวลาเขาไปเรียนหลักสูตรเขาจะนั่งมองเอ๊ะคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมาช่วยอะไรเขาได้นะ แล้วเขาจะ approach เข้ามาคุยเลยนะครับเพราะเขาอยากรู้จักอยากได้ความสามารถของคนอื่นไอ้นี่จะเป็นลักษณะของซุนฮกเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จบลงด้วยประการฉะนี้ครับสวัสดีทุกท่านครับมีอะไรอยากแชร์อยากถามเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ
คือจะบอกอาจารย์ว่าช่วงสังเกตนะคะช่วงจังหวะที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำงานแล้วมันไม่ค่อยลื่นไหลมันเป็นช่วงที่เราอะอยู่กับตัวเองเยอะเกินไป
ใช่ใช่ไหมอืม
อืม ใช่คือคิดคนเดียวทำคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็ไม่ได้หา connector หรือว่าไม่ได้หา Maven หรือว่า Sales People เลยอะค่ะอาจารย์อันเนี้ยต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยรู้สึกว่าเออ จริงๆบางครั้งเรารู้สึกว่าเอออันนั้นก็ทำเองอันนี้ก็ทำเองแต่มันรู้สึกว่า
มันยากครับ
มันยากใช่ค่ะอาจารย์ใช่ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะรู้สึกว่าเออใช่เลยอะ
ทำอะไรก็ยากทำอะไรก็ไม่ถึงสักทีอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าทีมผมนะแซนดี้ทีมผมที่ผมมีอยู่สองสามกลุ่มตอนนี้จะมีครบเลย
ค่ะ อืมค่ะ
จะมีครบเลยหรืออย่างน้อยถ้ามี connector ในกลุ่ม ก็ได้หรือเซลล์อยู่ในกลุ่มก็ได้
ค่ะ อ่า
แต่ทีมที่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจต้องมีถ้าเป็นธุรกิจนะทีมที่ไปรุ่งมากๆนะต้องมี
ค่ะ
connector
อืม
เขาจะรู้ว่ากลุ่มนี้น่าขายกลุ่มไหนอะไรทำนองนี้ถ้ามีครบยิ่งดีทีมปัจจุบันก็จะมีหลายๆทีมก็จะมีเกือบครบอะหรืออย่างน้อยต้องมี
ค่ะ
connector ในกลุ่ม
ค่ะอืม
ประมาณนี้ครับ สมิธเป็นไงบ้างคุณหนิงเชิญเลยครับมีอะไรถามเพิ่มเติมได้เลยครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอยากแชร์อะไรเพิ่มเติมครับ
ไม่มีอะไรจะถามเลยครับจะฟังอยู่
<laughs> เชิญครับหนิงว่าไง อาจจะไม่สะดวก ซันดี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณซันดี้เชิญหนิง
ค่ะเข้ามาฟัง อ๋อเข้ามาฟังเฉยๆค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไหม ซันดี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อวันนี้ยังไม่มีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ไอ้คือเรื่องนี้เคยเรียนกับผมไหม ไม่แน่ใจ ไม่เคยเรียนเนาะ
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
เรื่องนี้เคยเรียนกับผมไหมไม่เคยเรียนเนาะ
ผมอ่ะผมเคยฟังแล้วครับแต่ว่า
ยังไม่ค่อยชัดเนาะ ครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเวิร์กช็อปเวลาผมทำ consulting นะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ในองค์กรเลยนะครับ คนทำอะไรยากๆเพราะว่าบางทีขาด3คนเนี่ย ขาด resource
ผมฟังที่นะครับ
เชิญเลยครับ
ผมฟังที่งานสตาร์ทอัพอะครับ
อ๋อสมิธทำฟังที่สตาร์ทอัพนะอ๋อโอเค
ครับ
ครับคือถ้าขาด3คนนี้วุ่นวายมากนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังมีเวิร์กช็อปละเอียดละเอียดให้ดูนะครับ ก็ซันดี้สมิธคุณหนิงมีอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีเราก็จบประมาณนี้เนาะ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยว
ครับไว้วันหลังมาใหม่ครับ ครับโชคดีนะครับคุณสมิธซันดี้และหนิงโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์
มาสั้นๆ Coffee Break <laughs> เดี๋ยวมาใหม่